Ein kleiner Einblick
สวัสดีค่ะไว้เอาบรรยากาศ
auf unseren Weihnachtsbaum Vordertür.
ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ที่สวีเดนมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ
Ja,
อันนี้เป็นบ้านพ่อปู่นะคะ
hier unsere
แล้วก็แฟนของแกค่ะ
Deko, Beleuchtung.
แกมาถ่ายให้ชมว่าแกประดับไฟคริสต์มาส
Dann gehen wir mal rein.
ของประดับต่างๆ เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ นี่ค่ะ
So, so in der Ferne.
เห็นไหมคะ เดินเข้าไปค่ะทุกคน
Die Küche,
ก็ สวยๆ งามๆ ตามสไตล์ของคุณ
weihnachtlich geschmückt.
พ่อกับแฟนแกนะคะ นี่
Ja.
ชอบค่ะ ท่านชอบ
Ah, da müssen wir noch ein Sternchen anmachen.
ก็มาประดับประดานะคะ นี่มาเปิดไฟให้ดูค่ะ
So.
นี่
So. Gehen wir weiter.
ประดับไปทุกห้องเลยค่ะ
Schlafzimmer.
เอ่อ บ้านหลังนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าท่านย้ายจากบ้านที่
So. Und da
เอ่อ หลังใหญ่ๆมาอยู่กัน
ist dann das Heinerchen
แค่น่าจะ
und das
หนึ่งห้องนอน
große Fenster.
กับ
So.
เอ่อ ห้องรับ หนึ่งห้องรับแขก แล้วก็มีห้องครัวนะคะ เพราะว่าท่านดูแลไม่ไหวบ้าน
So. Kleine Krippe da,
สวนใหญ่ ก็เลย ขายแล้วก็มาอยู่
eine Krippe da.
บ้านหลังเล็กๆนะคะ
So.
อยู่
Das war der kleine Rundgang durch unser geschmücktes
อันนี้เหมือนกับเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะหลังเล็กๆที่มี
Häuschen,
หมอมีอะไรอยู่ใกล้ๆที่ดูแลได้สะดวกเวลาป่วยไข้มานะคะ
Wohnung. Ja.
หรือว่าต้องการหมอก็จะได้ทันท่วงทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ